สวัสดีทุกๆคนตอนบ่ายสามฝ่าๆนะครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในห้องซ้อม กันอีกแล้ว เป็นการซ้อมมาราธอนของพวกเรา อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคอนเสิร์ตของเราสองคอนเสิร์ต บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นไปแบบ หนืดๆเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเรากำลังนั่งทำ Data กันอยู่นะครับ จะต้องมีการ arrange เพลงใหม่ มีการโปรแกรมเพลงเพิ่ม ให้มันพิเศษยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ งาน Fat Fest ปีนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ พาทัวร์ห้องแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือคีย์บอร์ดที่ผมใช้เล่นประจำนะครับ ไวรัส ที ไอ นะครับ หญิงนั่งทำอะไรอยู่ครับ
ก็ ไม่รู้จะนั่งทำอะไรค่ะนั่งเล่น <laughs> นั่งซ้อมเนี่ยแหละค่ะเราไปงานแฟต
ซ้อมอยู่ พี่ใหญ่ก็กำลังนั่งทำ Data อยู่
ตอนนี้อย่าเพิ่งยุ่ง เดี๋ยวลืม
ออกไปนอกห้องซ้อมคัตสึไม่ได้ไปไหนครับคัตสึก็นั่งทำ Data อยู่โน้ตบุ๊กข้างนอก และนี่แหละครับคือกิจกรรมในวันนี้ของพวกเรา เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีกเรื่อยๆครับ